ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ หน้าหลวงพ่อครับ บอกเลยว่าสวยมากครับดูขอบนะครับ ก็บาร์โค้ดจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับรวยเหลือล้นครับ นี่ก็ใส่กรอบทองมาครับ แท้หรือเก๊ครับนี่ครับ บาร์โค้ดอยู่ข้างบนครับ ซ้ายมือครับ1570นะครับผมได้มานะครับดูง่ายๆครับ รวยเหลือล้นปี63ครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ หน้าหลวงพ่อครับ ครับสวยงามครับครับ แท้แน่นอนครับสังเกตได้ง่ายครับแล้วก็ตรง หัวตะขอนี่จะต่อโค้ดด้วยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มาดู เลทนะครับผมได้เลขมานะครับ989นะครับ รู้สึกจะไม่ผิด 3,500 เส้นนะครับ อันนี้4บาทครับลงยา นะครับน้ำเงินครับ ครับ หน้าหลวงพ่อ ดูรายละเอียดครับ บอกเลยว่าสวยมากครับ โค้ดนะครับจะอยู่ ข้างหลังนะครับดูข้างหลังครับ วิธีดูนะครับเก๊หรือแท้ครับ ดูขอบนะครับ ก็บาร์โค้ดจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ989ครับแล้วก็ ตอกเลขตรงนี้นะครับ ใต้คำว่าพศนะครับ4บาท ลงยาน้ำเงินอยู่ใต้พศนะครับโค้ดจะอยู่ตรงนี้ครับ ตอกไว้นะครับ2จุดครับตรงอยุธยานะครับ แล้วถ้าเป็นลงยาน้ำเงินนะครับ4บาทนะครับ ลงยาแดงโทษทีนะครับถ้าเป็นลงยาแดง จะอยู่ใต้คำว่าเหลือล้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้ว2บาท นะครับ2บาทจะอยู่ต่อโค้ดจะอยู่ ใต้อยุธยาหรือเปล่านี่นะครับผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับผมได้มาครับเลขสวยครับ นะครับ แท้แน่นอนครับนะครับดูครับ งานสวยมากครับ ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ แท้แน่นอนครับสวัสดีครับ